เราซื้อผู้ชายเกือบ ครึ่งล้านเลยจริงไหม
พอเรามองว่าแบบวงการบันเทิงมันคือทางเลือกหนึ่งซึ่งเราก็ ใช้คำว่าหิวแสงนะ
คำถามไหนที่แบบ มึงโดนคนด่าแรงที่สุดวะ
แม่ไม่สั่งสอน
จริงไหมที่คุณเลิกกับคุณก๊อฟเพราะว่าคุณก๊อฟเนี่ย ต้องการมีลูกแต่คุณไม่อยากมีลูก
ณตอนนั้นใช่ครับทำไมต้องเอาเด็กมาเป็น แบบภาระชีวิตก็ตูมยังมีความสุขกับการทำงานในวงการ
อืม
ตูมยังมีงานในวงการอยู่ตั้งเยอะแล้วใครจะมานั่งเปลี่ยนผ้าอ้อมเด็กวะ
อืม สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับผมสวัสดีฮะก็ YouTube นะครับช่องแจ็คแฟนฉันนะครับอย่าลืมกด Subscribe นะครับผมช่องแจ็คแฟนฉันนะครับนี่ก็คือเป็นคอนเทนต์ใหม่ของผมนะฮะว่าอีเก้าอี้สีส้มเฮียเนี่ยใครจะมาคุยกับผมนะฮะเพราะว่านี่คือแจ็คขอคุย แจ็คขอคุยเนี่ยคือคุยทุกประเด็นคุยแบบที่ผมอยากจะคุยนะครับก็วันนี้อยากคุยเรื่องประเด็นของดีเจมะตูมที่แบบว่าแต่ก่อนเนี่ยทำไมมึงเป็นคนน่ารักจังวะเดี๋ยวนี้แม่งแบบวัวลืมตีนหรือแบบว่าทำไมชีวิตมึงถึงแย่ที่ผ่านมาทั้งหมดทำไมมึงพังหมดเลยประสบการณ์เหล่านี้มันสอนอะไร ดีเจมะตูม แล้วมันได้อะไรกับคนที่ได้ดูด้วยผมเชื่อว่าแจ็คขอคุยวันนี้แม่งถือว่าใช้ได้เลยอะแล้วก็ผมก็พยายามทำคอนเทนต์ใหม่ๆนะฮะก็ไม่เสียเวลานะครับขอต้อนรับดีเจมะตูม อ่ะก็วันนี้นะแจ็คขอคุยจริงๆตั้งใจที่อยากจะทำมานานแล้วเพราะรู้สึกว่ากูแม่งก็โตแล้วอ่ะไม่ใช่เฮียแจ็คแฟนฉันเด็กๆอะไรเงี้ยแล้วกูก็มั่นใจว่ามึงก็คือเพื่อนกูที่ตั้งแต่แบบมึงเข้าวงการมาเนาะ
เออ อืม ใช่จริงๆเราเป็นเพื่อนกลุ่มแรกๆกันเลยเนาะตูมกับแจ็คนี่คือตั้งแต่รุ่นกลุ่มคลิปเลยอะ
ถูกป่ะ คือตูมเนี่ยผมเจอคือรู้สึกจะเป็น
เป็นพิธีกรแจ็คไปเป็นแขกที่ไปเล่นบอลกัน
อ่าเป็นพิธีกร ใช่ ใช่ใช่
เจ็ดปีแปดปีละ
ใช่แล้วก็แล้วก็รู้สึกว่าน่าคุยมากน่าคุย
น่าจะได้กัน แต่เราไม่เคยนั่งคุยกันเลยนะมีครั้งแรกเลยที่นั่งแบบจับเข่าคุยกับแจ็คจริงๆตูมไม่เคยคุยกับแจ็คเลย
ใช่ มึงเป็นคน อ่าเจออะไรมาเยอะเนาะถูกไหมที่ผ่านมา
ก็เยอะระดับหนึ่งนะสำหรับวงการบันเทิง
มึงคิดว่าตอนเนี้ยมึงอยากกลับมาในวงการบันเทิงไหมอืม
จริงๆคำว่ากลับมาของตูมคือกลับมาทำอะไรอ่ะถ้ากลับมาทำงานเหมือนเดิมอ่ะมันกลับมาได้เลยแต่ถ้าเกิดกลับมาแล้วยังทำตัวแบบเดิม
อืม อืม
วิธีการใช้ชีวิตเหมือนเดิมมันก็คือไม่อยากกลับ
อืม คือต้องบอกว่าปีที่แล้วเนี่ยเนาะมะตูมเนี่ยจะปังมากนะถ้าในมุมมองผมนะ
ใช่ครับตูมว่าตูมว่าไม่ใช่ปีที่แล้วนะสองปีก่อนหน้านี้ตั้งแต่ทำธุรกิจตั้งแต่แบบออกรายการตั้งแต่อะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบฉันไม่เคยแบบหยุดงานเลยนะ
เออทุกอย่างมีหมด เออสองปีก่อนนะ อืม อืม
หนึ่งอาทิตย์ก็คือทำงานเจ็ดวันจริงๆนะ
อืม
วันหนึ่งทำสามงานนะแจ็คน่าจะเข้าใจดีอ่ะ
ถ้าย้อนกลับไปได้อะ
อืม
มึงพลาดอะไรวะทำไมมันถึงมาจุดนี้ได้วะ
จริงๆพลาดเยอะนะพลาดพลาดเยอะมากเมื่อก่อนอ่ะ
เออ
เราเรามาจากเอาใช้คำว่าใต้ดินเนาะตูมก็เป็นดีเจในแคมฟอกมาก่อน
เออ อ่าอ่า
ไม่ไม่เคยลืมกำพืชตรงนี้เลยนะคือเราก็
อืม
มีความใฝ่ฝันอยากจะเป็นดาราอยากจะเข้ามาในวงการบันเทิงเพราะว่าเราเติบโตมากับครอบครัวที่แบบทุกคนเก่งหมดอ่ะพ่อก็เป็นนักร้องพี่แม่งก็ร้องเพลงเพราะน้องมันก็เป็นนางแบบอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
เราอยากจะใช้ความสามารถของเราหาเงินให้ได้มากๆ
อืมอืมอืม
ซึ่งวงการบันเทิงมันตอบโจทย์พอเรามองว่าแบบวงการบันเทิงมันคือทางเลือกหนึ่งซึ่งเราก็ ใช้คำว่าหิวแสงนะ
อืม
เรากระหายกับการที่จะได้เข้ามาเป็นซัมวันในในที่นี้มากๆ
แล้ว คิดเห็นยังไงกับทุกครั้งเวลาเราเล่นอะไรมุกหรือว่าต่างๆเนี่ยคนเขามองเราแล้วเขามองว่า มึงเป็นมะตูมที่น่าหมั่นไส้
จริงๆตูมมองว่าไอ้ตรงจุดเนี้ยมันเป็นความที่ผิดพลาดจากตัวเรานะเราไม่เคยโทษคนอื่นเลยนะเพราะว่า
เออ ครับ อืม
วงการบันเทิงอะเมื่อก่อนอะเราเข้ามาต้องยอมรับว่าตูมเข้ามาแบบไว
อืม อืม
คนอื่นเขาใช้เวลาแบบหลักห้าปีสิบปีแต่มะตูมอะเพียงแค่ข้ามคืนมะตูมแค่อัดคลิป
ครับ
ด่าในโซเชียล
อืม
แล้ววันรุ่งขึ้นมะตูมได้เล่นละครเลยอะ
อืม
คือทุกสิ่งทุกอย่างมันไวมาก
อืม
พออะไรที่มันไวมากๆอย่างเงี้ยเรายิ่งทำแล้วยิ่งสะใจอะมันเหมือนแบบไปไหนก็มีแต่คนพูดถึงเราเราเป็นที่ต้องการของคนณเวลานั้นอย่างเงี้ยเราก็เลยไม่ได้มีพิธีรีตองอะไรไม่ได้คิดอะไรทำตัวเองก็ได้ให้คนพูดถึงซึ่งมันก็เลยกลายมาเป็นความน่าหมั่นไส้อย่างเช่นเมื่อก่อนคนทักกันแบบสวัสดีสบายดีไหมแต่ถ้าเป็นมะตูมเมื่อก่อนอะ
อืม อืม
มาอะไรเนี่ยมึงมีงานอีกแล้วเหรอจริงๆเจตนาของเราคือเราอยากจะทักเขานะแต่มันกลายเป็นว่าคำพูดของเราอะ
อืม อืม
มันไปกดคนอื่นโดย
มันดูเหยียด
มันดูเหยียดมันดูกดมันดูบูลลี่คนแบบที่เราไม่ตั้งใจไว้เยอะมากเลยอะ
นั่นนี่คือคำถามที่ต้องถามว่าทำไมวะถึงต้องไปดูถูกเขา
เออนั่นน่ะสิตูมือมาถามตัวเองว่า
หรือไปไปไปติดหรือไปเจออะไรมา
คือทำไมเราต้องไปดูถูกคนทั้งที่ตัวเราเองก็ไม่ได้ดีนะซึ่งในความเป็นจริงแล้วอะเจตนาของตูมตูมไม่ได้ต้องการจะทำให้ใครด้อยค่าหรือว่าไปดูถูกใครนะอ่ะสมมติตูมเจอแจ็คเนี้ย
เออ อืมอืม
ตูมเห็นแจ็คติดตามผลงานแจ็คตั้งแต่แจ็คเด็กๆอะตั้งแต่ตูมยังไม่เป็นดาราพอวันนึงตูมได้เข้ามาอยู่วงการแล้วตูมได้นั่งกินข้าวโต๊ะเดียวกับแจ็คเนี้ย
อืม ครับ อืม
พูดยังไงดีวะให้แจ็คจำเราได้อะ
อืม
ซึ่งมันก็กลายเป็นคำพูดที่ถ้าคนชอบคือชอบเลยอีมะตูมตลกว่ะ
ครับ อืม
แม่งเอ้ยแม่งเล่นได้กับอันที่สองคือปากหมาไม่เอา
อืม ในเมื่อที่การการเล่นหรือมุกต่างๆของเราที่เราเหยียดคนด่าคนเงี้ย
อืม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 
แล้วพอมันโดนกับตัวเองอ่ะคำถามไหนที่แบบ มึงโดนคนด่าแรงที่สุดวะ
แม่ไม่สั่งสอน
อุ้ย
อืมแบบเราแบบพ่อแม่ไม่สั่งสอนหรอเลี้ยงลูกมาได้ยังไงให้โตแบบเนี้ย
อืม
คำพวกนี้มันจะเจ็บมากเพราะว่าเธอแม่ฉันสอนฉันดีมาก
ไม่พอโดนด่าอย่างเงี้ยเราโดนเนี้ยแล้วเราเข้าใจคนอื่นบ้างปะที่แบบ
อืม ไม่ตอนแรกไม่ดิครับไม่เลยตอนแรกนะแจ็ค
เออ เออ
ใครด่ามาด่ากลับเลยไม่ต้องไม่ต้องออกเสียงอะแค่เม้นแค่แบบว่าสมมติตุ้มถ่ายรูปลงคู่กับนางเอกท่านหนึ่ง
ฮะ
เราก็แค่ลงในพื้นที่ของเรา
ฮะ
มาเม้นบอกว่าเกาะคนนี้ดังอีกแล้วอีมะตูมตูมสนิท
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยพอมันมีคำพูดแบบนี้มาเมื่อก่อนถ้าเป็นเราอ่ะอยากจะไปตอบกลับเลยนะว่าแล้วกูสนิทกับมึงเหรอกูไม่ได้สนิทกับมึงนี่มึงมาด่ากูทำไมทำไมต้องมาว่ากูเกาะด้วยกูเป็นเพื่อนกันมึงเป็นใครมึงมารู้เรื่องอะไรมิตรภาพของกูกับเขา
อืมอืมตูมสนิท อืม อืม อืมอืม อืม
ณตอนนั้นอ่ะมันมีคำพูดในหัวเยอะแยะมากมายที่จะทำให้คนคนนั้นรู้สึกว่าคุณคิดผิด
อืม
แต่ณวันนี้จริงๆแล้วเพราะการกระทำของเราต่างหากเขาเลยคิดแบบนั้น
อืม
มันต้องโทษที่ต้นต้นเหตุสิเราต่างหากที่วางตัวแบบนี้ในวงการ
ก็คือเปลี่ยนไปเลยนะวิธีการจัดการเกี่ยวกับดราม่าเนี่ย
ใช่ มัน เออมันเลยกลายเป็นว่า
แต่ก่อนกับปัจจุบันเนี่ยต่างกันเลย
ใช่มันเลยกลายเป็นว่าทุกวันนี้ใครด่าอะไรมาก็คือถ้ามันหนักเกินไปหรือเป็นประเด็นก็แค่ลบเขาเสียเวลาแค่สองนาทีเองแจ็คในการพิมพ์ด่าเรา
อืม
เราจะเก็บสองนาทีของเขาว่ามาเป็นชั่วชีวิตเราไม่ได้นะเว้ย
คำว่าวัวลืมตีนเนี่ยเอ่ออาจจะเป็นเกี่ยวกับ เงินด้วยไหมที่เรามีเยอะขึ้น
ใช่ตูมก็ต้องยอมรับว่าตูมก็ success ระดับหนึ่งนะกับการที่เข้ามาเพียงแค่ตูมอยู่ในวงการบันเทิงมาแค่แบบไม่กี่ปีอ่ะห้าหกปีแต่ตูมสามารถมีเงินเก็บมีธุรกิจมีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็ด้วยจากความสามารถของเราและด้วย
ครับ ครับ
connection ของเรา
ครับ
ซึ่งวันที่เรามีเงินเยอะมากๆอ่ะ
ครับ
ณวันนั้นอ่ะมันลืมไปหมดเลยนะว่าเราเป็นใครมาจากไหนจริงๆนะตูมไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นหรือเปล่านะแต่ตูมเป็น
อืม อืม อืม
มีคนเตือนเราเยอะมากว่า
ครับ
วงการบันเทิงระวังนะจะหลงแสงสี
อืมครับ ครับ
จะหลงชื่อเสียง
ครับ
เวลาตูมได้ยินแบบนี้แบบตลกจะมาหลงได้ยังไงล่ะเราก็ต้องรู้สิว่าเราเป็นใครมาจากไหน
อืม ครับ
แต่พอเอาเข้าจริงๆอ่ะวันที่เราเป็นที่ต้องการวันที่คนล้อมรอบเราไปหมดอ่ะเรามองไม่ออกหรอกว่าเราแยกไม่ทันหรอกว่าใครเป็นใคร
ครับอาจจะเป็นเพราะว่าไปคบกลุ่มคนรวยหรือไฮโซหรือเปล่า
ใช่ครับตุมมองว่ามีส่วนมากคือจริงๆตุม ตุมมีโอกาสมากกว่าที่ได้ไปอยู่ในกลุ่มที่แบบอ่ะเป็นซูเปอร์สตาร์เป็นนางเอกระดับแถวหน้าเป็นกลุ่มไฮโซอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตุมไม่ได้ปฏิบัติตัวแตกต่างจากกลุ่มเพื่อนอื่นๆเลยเพียงแค่พอตุมไปอยู่กับกลุ่มคนแบบไฮโซหรือเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับคนจะจับตามองอยู่แล้วเพราะว่ากลุ่มเขามันเป็นกลุ่มดาราแล้วเราเป็นใครอ่ะแจ็คเข้าใจปะมันเหมือนแบบสมมุติเราไปอยู่กับโหนางเอกดังระดับประเทศแต่มะตูมเป็นใครอ่ะอยู่ๆอีนี่มาถ่ายรูปร่วมกันได้ยังไงอย่างเงี้ย
อืม ครับ อืม ครับ ครับ อืม ครับ อืม
คนก็เลยไปมองว่าอุ๊ยอีเนี่ยลืมตัวอีเนี่ยเป็นวัวลืมตีนแล้วหรือเปล่าทำไมถึงแบบอยู่ๆทิ้งเพื่อนเก่าจริงๆเพื่อนเก่าตูมก็ยังคบอยู่เพียงแค่ไม่เป็นข่าว
อืม อืม เคยมีเงินถึงขั้นใช้เงินวันหนึ่งเป็นล้านเคยถึงไหม
โอ้ยเกิน จริง
วันหนึ่งเกือบล้านเลยเนี่ยนะ
แจ็คมะตูมเคย วันที่มีเงินนะแจ็ค
อืม
แจ็ครู้เปล่าว่าตูมอะแค่เข้าไปในช็อปช็อปแบรนด์ดังนะช็อปยุโรปอะ
ครับ อืม
มะตูมลองรองเท้าแค่คู่เดียวอะแล้วบอกว่าเอาไซส์เนี้ย ทางชั้น
คือใช้เงินแก้ปัญหาไปเลย
ใช่ซื้อกบปมด้อยตัวเองทั้งหมด
เพื่อเพื่อชดเชยในสิ่งที่เราไม่มี
มันคือการซื้อปมด้อยตัวเอง
ที่โดนดูถูกตรงนั้น
เขาไม่ได้ดูถูกเราคิดไปเองนี่คือ
อืม
นี่คือความอันตรายเราคิดแทนคนอื่นเราคิดว่า แม่งเราเป็นดีเจก็ต๊อกต่อยมาแล้วไม่ใส่ของแบรนด์เนมคนจะมองไม่ดีแน่ๆเลยเราคิดแทนเขาไงจริงๆวงการบันเทิงเขาไม่ได้วัดกันที่คุณค่าของมูลค่าสิ่งของนะ
อืมอืม
ใส่นาฬิกาแพงแต่ถ้าเกิดคุณไปยิงคนตายคุณก็ติดคุก
อืม
เขาวัดกันที่ความดี
ฮะ
เราเราแยกแยะไม่ออกไงตอนนั้นเราคิดว่า อยู่กับกลุ่มไฮโซเป็นดารามันต้องแพงมันต้องเป๊ะตั้งแต่หัวจรดเท้า
อืม อืม
ซึ่งตูมคิดผิดครับคิดผิดทั้งหมด
ครับ ฮะเหนื่อยไหมกับการที่แบบต้องแข่งกันรวย
เหนื่อยมากเหนื่อยมากเหนื่อยมาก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 ที่สุดเลยตูมมองว่าไม่ใช่แค่อาชีพตูมด้วยนะทุกอาชีพอะกับการที่เราต้องแข่งเราต้องซื้อของมาประโคมเพื่อให้คนที่เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะชอบเราหรือเปล่าชอบ
อืม อืม ฮะ รู้สึกไงกับการที่ใช้ชีวิตแบบสบายมาตลอดที่ผ่านมาแล้วก็มีเงินเนี่ยเกือบหลายสิบล้าน
อ่ะครับ
ตอนนี้เนี่ยแทบจะไม่เหลือเลย
ใช่ครับตูมใช้คำว่าตูมไม่เหลือเลยตูมขายทุกอย่างทิ้งไปเยอะมาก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 ต้องเรียกว่าโควิดด้วยแหละมัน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 เปลี่ยนทัศนคติเราบางอย่าง
อ่า มันเป็นยังไงอ่ะมันพอมันเจออะไรแบบเนี้ย
วันที่เรามีทุกอย่างแจ็ค
ครับ
วันที่เราอยู่ในจุดที่สูงมากๆอะ
ครับ
ทุกคนรอบตัวเราอะจะเห็นสันดานเรา
อืม
แต่วันหนึ่งที่เราตกลงมาแจ็ค เราจะเห็นสันดานทุกคน
ครับ
ตูมก็เลยมีความรู้สึกว่าสุดท้ายแล้วอะฉันใส่นาฬิกาเรือนละล้านไปทำไมวะ
ครับ
ทั้งที่ฉันไม่รู้เลยว่าถ้าฉันติดโควิดแล้วตายขึ้นมาแม่ฉันจะอยู่สบายไปจนแก่เฒ่าหรือเปล่า
อืมจริงๆก็ต้องบอกว่ามะตูมเนี่ยดราม่าเยอะมากนะคืออย่างล่าสุดที่ผ่านมาอย่างเงี้ย
อืม
ที่คุณติดโควิด สิบเก้า
อ่าอ่าครับ
แล้วก็คุณเคยถึงขั้นแบบว่าอยากจะฆ่าตัวตายเลย
หลายๆคนถามนะว่า มึงไม่ตายได้ยังไงเพราะว่า แจ็คก็เห็นว่าตูมตลกตลอดเวลาเล่นตลอดเวลามีเพื่อนเยอะปาร์ตี้ชีวิตฉันคือแบบ ชีวิตคือได้เงินมาก็เข้าที่แก้วเหล้าเลยอ่ะ
อืม
มันมีความสุขมากอ่ะ
อืม
แต่พอวันหนึ่งที่เราแบบว่าติดโควิดอ่ะวันนั้นคือวันที่เรามีความรู้สึกว่าชีวิตคนเรามันไม่แน่นอนเลยอ่ะมันเหมือนเราได้อะไรมาง่ายๆวันหนึ่งมันหายไปเลยอ่ะ
อืม ครับ
เราไม่ได้งานเราเสียงานเราหยุดงานครึ่งปีแจ็คตูมหยุดงานห้าเดือนนะ
ครับ
ไม่ได้ทำงานตูม มีภาระเท่าเดิมลูกน้องตูมต้องกักตัวคือทุกรายจ่ายตูมเท่าเดิมแต่ว่ารายรับตูมไม่มี
ครับ อืม
ตอนนั้นมันเครียดมาก
ครับ
มันแล้วตอนที่มันอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมเล็กๆอะครับ
ครับ
ทีวีก็เปิดไม่ได้เพราะว่าทุกคนเล่นข่าวเราหมด
อืม
อะไรที่เราเคยทำไว้กับใครจะเจตนาดีหรือไม่ดีไม่รู้นะ มันย้อนกลับมาวันนั้นหมดเลย
กินยานอนหลับเลยณตอนนั้น
ตูมกินยานอนหลับอะประมาณเกือบสิบเม็ดตูมไม่หลับอะมันเป็นไปได้ยังไงอะ
เออ
มันแบบมันไม่ไหวแล้วอะมันแค่อยากหาอะไรก็ได้ในห้องเนี้ย ที่ทำให้เราไปสบายที่สุดอะ
อืม
แล้วอะ มันไม่ได้รู้สึกอยากตายนะครับแต่มันแค่รู้สึกไม่อยากรู้สึกแล้วอะ
อืม ครับ
ไม่อยากรู้สึกกับอะไรอีกแล้วอะมันเหนื่อยแล้ว
อืม แล้วเรื่องที่แบบว่าเอ่อเหตุการณ์ที่เวลาเราเที่ยวเราซื้อผู้ชายเกือบ ครึ่งล้านเลยจริงไหม?
เมื่อก่อนน่ะ ตูมสามารถเอาเงิน ครึ่งล้าน
ครับ
ให้กับผู้ชายได้โดยที่ตูมไม่ต้องคิดเลยว่าตูมจะลำบากหรือเปล่าในอนาคตตูมไม่เคยคิดเลยว่าแม่ตูมจะกินยังไงยายตูมจะกินอิ่มไหมมีเงินจ่ายค่าไฟไหมไม่มีขอแค่มีผู้ชายมันสะใจจังเลยเว้ยสามารถ
อืม อืม
ปาร์ตี้ได้แบบ อ่ะ คนที่ดูอยู่ตอนนี้มั่นใจอ่ะร้อยทั้งร้อยมันต้องมีเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เคยปาร์ตี้กับตูมหรือเคยเจอตูมในร้านเหล้าอ่ะ
ทำไมมัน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 ทำไมมันถึงใช้เงินแบบแล้วไปลุยตรงนั้นมันมันมีปมด้อยเหรอหรืออะไร
มันไม่ใช่ปมด้อยแจ็ค
หรือมันเป็นอะไรครับ
มันหลุด
อ๋อมันหลุด
มันหลุดไปเว้ยมันหลุดไปกับมันหลุดกับสิ่งที่มันไม่เป็นจริงเธออย่าลืมนะว่า
ครับ
เหล้า
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยมันคือตัวที่ทำให้เราไม่มีสติ
อืม ครับ
เวลาเราหลุดแล้วเราไม่สติอ่ะเราเต้นมันสนุกมันมันมันเปลี่ยนผู้ชายมันกอดมันหอมมัน
อืม
ปุ๊บมันชีวิตมันกลายเป็นแบบในมุมที่แบบสังสรรค์
อืม
มันมีแต่คำว่าสังสรรค์ถามว่าสังสรรค์ได้ไหมได้
อืม
กินเหล้าได้ไหมกินได้แต่กินยังไงให้มันมีคำว่าพอดีไง
ครับ ครับ
แจ็คเมื่อก่อนมะตูมนะทำงานจัดรายการเช้าใช่ปะ
ครับ
ตีห้ามะตูมยังไม่ถึงห้องเลยยังไม่กลับบ้านเลย
อืม ฮะ
มะตูมกลับบ้านมาอาบน้ำแต่งตัวแล้วออกไปจัดรายการ
ครับ
จัดรายการเสร็จสิบโมง ไปกินเหล้าต่อยังมีเลย
อืม ก็คือไม่เสียงานแต่ชีวิตเละข้างในเละ
จริงๆลึกๆมันคือเสียงานแล้วนะ
ครับ อ๋อ
มันเสียแล้วนะเพราะคุณภาพชีวิตของเราคือเราต้องนอนให้เต็มที่เพื่อตื่นไปทำงานที่เรารักแต่อันนี้มันเราปาร์ตี้แบบเต็มที่เลยเพื่อแบกสังขารไปทำงานที่เราคิดว่าต้องทำ
อันนี้ขออนุญาตถามเนาะ ชีวิตที่เปลี่ยนเนี่ย อาจจะเป็นเพราะว่าแฟนคนเก่าได้ไหมที่ชื่อคุณก๊อฟ ตั้งแต่เลิกไปปุ๊บชีวิตคุณดูพังขึ้นป่ะ
จริงๆคือ กับพี่ก๊อฟเนี่ยเราเริ่มจากการเป็นเพื่อนกัน
ครับ
จนกระทั่งวันหนึ่งเรามาเป็นหุ้นส่วนกันแล้วก็กลายมาเป็นคู่ชีวิต
อืม
พี่ก๊อฟเป็นอีกหนึ่งคนที่ตูมต้องขออนุญาตครับตอนนี้พี่ก๊อฟมีแฟนใหม่แล้วด้วยคือต้องขออนุญาตพูดเล่าเล่าในมุมของตูมก็คือจริงๆแล้วเนี่ย
อ่า ครับ ครับ
พี่ก๊อฟเป็นพี่ที่ดีมาตลอดดีมาตลอดแบบไม่มีข้อตำหนิเลย
ครับ อืม อืม
เราเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันแจ็คก็รู้จักพี่ก๊อฟเป็นการส่วนตัวจริงเขามีคนที่มีแต่ความแต่ให้แล้วเราก็รู้เลยว่าผู้ชายคนนี้เขาต้องการปักหลักอยู่กับเราจริงๆต้องการแบบใช้ชีวิตอยู่กับเราจริงๆแต่ณวันนั้นน่ะ
ครับ ครับ อืม
เราหลงไปกับ คำยกยอปอปั้นชื่อเสียงเงินทองอำนาจวาสนาบ้าระห่ำอะไรก็ไม่รู้
อืม
พี่ก๊อฟไม่เคยได้เข้านอนพร้อมตูมเลยตั้งแต่คบตูมอะ
อืมครับ
ตูมกลับบ้านตีห้า
ฮะ
พี่ก๊อฟนอนสี่ทุ่ม
จริงไหมที่คุณเลิกกับคุณก๊อฟเพราะว่าคุณก๊อฟเนี่ย ต้องการมีลูกแต่คุณไม่อยากมีลูก
ณตอนนั้นใช่ครับ
เพราะอะไร
ณตอนนั้นใช่ เพราะตอนนั้นทำไมต้องเอาเด็กมาเป็น แบบภาระชีวิตนะตอนนั้นตูมคิดอย่างนี้เลยนะ
อืม
ทำไมอ่ะก็ตูมยังมีความสุขกับการทำงานในวงการ
อืม
ตูมยังมีงานในวงการอยู่ตั้งเยอะแล้วใครจะมานั่งเปลี่ยนผ้าอ้อมเด็กวะ
อืม
ฉันทำงานทุกวันนะฉันคือมะตูมนะฉันคือดีเจมะตูม
อืม
ฉันต้องทำงานอะไรเงี้ยตอนนั้นคิดอย่างนี้เลย
ฮะ แล้วจริงไหมที่คุณแบบว่าขาดผู้ชายไม่ได้เลย ขณะที่คุณมีแฟนแล้ว
มีคุยคุยบ้างแต่ไม่ถึงขนาดที่ข่าวออกมาว่าแบบว่า คือเนื่องจากว่าเราเป็นคนทำอะไรไม่เคยระวัง
อืม
ไม่เคยระวังเรื่องผู้ชาย
ครับ
สมมุติว่าตูมเจอผู้ชายหน้าตาดีมาเนี่ยตูมสามารถเล่นกับเขาได้เลยโดยที่ตูมไม่รู้ว่าคนนี้มีแฟนหรือเปล่ามันเป็นใครมาจากไหนไม่ขอแค่เป็นผู้ชายหล่อเราเล่นเลย
อืม
มันไม่ได้หมายความว่าเราขาดไม่ได้แต่เราอะหยุดเล่นไม่ได้เห็นผู้ชายคนไหนก็เข้าไปแซวไปทักไปเล่นขณะที่เรามีแฟนอยู่แล้ว
ครับ อืม
มันเขาอย่างเงี้ยเขาไม่ได้เรียกว่าคันนะครับเขาเรียกว่าไม่ให้เกียรติทั้งตัวเองและก็คนที่เราใช้ชีวิตอยู่ด้วย
อืม อืม ครับ
แต่ตูมไม่ได้แบบว่าเห็นใครแล้วไปมีอะไรกับเขาทันทีไม่ใช่มันเลยทำให้ตีกลับมาที่เวลาที่เราตกลงมา
อืม ครับ
คนมีข่าวจั่วหัวมะตูมปาร์ตี้มั่วเซ็ก
อืม
แย้งเขาไม่ได้เลยนะเพราะว่าสองปีก่อนหน้านี้เราทำภาพแบบนั้นให้คนเขาเห็นจริงๆให้คนเขาเข้าใจแบบนั้น
ครับ
จะไปโทษคนก็ไม่ได้โทษตัวเราเองนี่ที่เราทำแบบนั้นเอง
อืม แล้วที่เคยมีข่าวคบกับดาราคนหนึ่ง อันนี้คือกุข่าวไหมหรือว่าสร้างกระแส
ตูมเป็นคนไม่เคยกุข่าวอยู่แล้วแล้วเวลาเราคุยกับใครหรือคบใครอ่ะเราไม่เคยสนใจด้วยว่าเขาเป็นใครอะไรยังไง
ครับ
ใช่ครับแต่ว่าไม่มีตามข่าวข่าวก็คือข่าว
อืม แล้วตั้งแต่ทำงานมาในวงการบันเทิงเนี่ย เคยมีปัญหากับรุ่นพี่ในวงการบันเทิงไหม คิดว่ามีไหม
คิดว่ามีไหมอ่ะมีนะ
เกลียดเขาเพราะอะไรอ่ะ
น่า อ๋อหมายถึงว่ารุ่นพี่หรือว่าใครคนอื่นอาจจะไม่ชอบในการทำงานของตูมมีนะแต่ตัวตูมอ่ะไม่เคยมีปัญหากับใคร
เออ ครับ อืม
ไม่เคยมีอยากทำงานกับทุกคนจริงๆนะเพราะว่าการได้ทำงานกับทุกคนที่เก่งๆอ่ะตูมเชื่อว่าแบบรุ่นพี่ทุกคนเก่งหมดเลยอ่ะถ้าเขาไม่เก่งเขาไม่มาอยู่จุดนี้ได้
อืม ครับ อืม
การที่เราได้อยู่กับเขามันก็เหมือนได้วิชามาเราก็อยากทำอยู่แล้วแต่ว่า
ฮะ
มันก็จะมีข่าวมาว่าตูมไปมีปัญหาคนนั้นคนนี้อย่างเงี้ยแต่ในความจริงแล้วไม่มีไม่เคยมีกับใครเลย
คิดว่าตัวเองเปลี่ยนไปทำให้จิตใจตัวเองดีขึ้น นิ่งขึ้นเป็นผู้ใหญ่ขึ้นเนี่ย น่าจะมาจากคุณแม่ด้วยไหม
จริงๆถามว่าแม่มีส่วนไหมแม่มีส่วนนะแต่ประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ อืม
แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะแจ็คจะพูดประโยคนี้ไปดีไหมจริงๆที่ตูมเปลี่ยนได้ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ
อืม
เป็นเพราะว่าตูมคิดถึงคิดถึงมะตูมก่อนที่จะมาเป็นดีเจมะตูมตอนนั้นเรามีความสุขมากเลยอะเราหลับเต็มอิ่มเราตื่นเต็มอิ่มเราสุขภาพจิตดีเราไม่ต้องแข่งกับอะไรเลยตื่นมาทำหน้าที่ของตัวเองรายวันให้มีความสุข
อืม อืม ตอนนี้คิดว่าสิ่งที่เราพูดอยู่ เรายังตอแหลอยู่ไหม
ถามว่ายังตอแหลอยู่ไหมหรอ
อืม
คิดว่าไม่นะครับ
อืม
กล้ามั่นใจนะว่าไม่
ครับ
แต่ถามว่ามันพูดทั้งหมดอย่างที่คิดออกมาไหมไม่นะมันก็ยังมีบางคำที่เราอยากจะพูดแต่เรารู้สึกว่าอย่าพูดเดี๋ยวมันก็เป็นประเด็นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่สุดท้ายแล้ว
อืม
ความตอแหลจะเป็นตัวตัดสินเองว่าเราจะอยู่จุดไหนในสังคม
วันนี้สิ่งที่มะตูมอยากจะพูดมากที่สุดคือ
มนุษย์ทุกคนนะครับมันมีทั้งดีและไม่ดี
อืม
ตูมเคยเป็นคนที่ตัดสินคนเพียงแค่ด้านเดียว แล้วก็เอาความสุขของตัวเองเป็นที่ตั้ง โดยเอาความสุขของตัวเองไปวัดค่ากับความนิยมชมชอบของคนอื่น
ครับ
ตูมคิดว่าทำแบบนี้มันดีคนอื่นชอบก็เลยมีความสุขแต่วันนี้พอตูมมานั่งเนาะย้อนนึกดีดูดีๆแล้วว่าความสุขจริงๆมันเริ่มจากตัวเรา
ครับ
มันต้องเราเป็นคนกำหนดสิว่าวันนี้คุณภาพชีวิตเราเราอยากเป็นแบบไหน แล้วถ้าเราอยากเป็นคนที่ไปไหนมีแต่คนชื่นชอบเราลองชื่นชอบคนอื่นสิ
ครับ
ถ้าวันนี้เราอยากมีความสุขเราลองยินดีกับการที่คนอื่นมีความสุขสิ
ฮะ
ทำไมเราต้องไปแข่งแย่งชิงดีไปทำลายไปอะไรอย่างเงี้ยครับมันเลยกลายเป็นว่าตุมมุมมองตุมเปลี่ยนไปตุมอยากจะพัฒนา
ครับ
เป็นมะตูมก็ยังเป็นมะตูมคนเดิมที่ยังจิกเล่นตบหัวได้เฮ้ยมึงกูได้แต่แค่อยากจะโตขึ้นอีก
อืมอืม อืม
step หนึ่งให้คนเห็นว่าจริงๆแล้วอะมนุษย์มันมีหลายด้านมากมันไม่ได้มีแค่สองด้านนะมันมีด้านสามด้านสี่ด้านห้าอีก
อืม
เกลียดใครอย่าเกลียดให้สุดรักใครก็อย่ารักให้สุดเพราะทุกสิ่งเปลี่ยนแปลงไปได้ตามกาลเวลาเสมอวันหนึ่งคุณอยู่ในจุดที่สูงมากๆวันหนึ่งคุณก็สามารถตกมาในจุดที่ต่ำมากๆแล้วคุณก็สามารถขึ้นไปได้อีกแล้วก็ลงมาได้อีกแต่เพียงแค่ตอนนี้วันที่เราตกลงมาแล้วว่าได้อะไร
ครับ อืม
สิ่งที่ตูมพูดมาทั้งหมดกับแจ็ควันนี้จะไม่มีประโยชน์เลยถ้าตูมไม่คิด
ครับ ครับ
ถ้าตูมไม่คิดได้จริงๆเหมือนที่ตูมพูดออกมาถ้าตูมแค่อ่านสคริปต์แล้วบอกว่ากูจะพูดแบบนี้นะแจ็คให้ตัวเองดูดี
อืม
มันชีวิตตูมจะไม่เปลี่ยนเลยแต่ถ้าตูมอยากจะเปลี่ยนชีวิตตูมจริงๆอะครับต่อให้แจ็คไม่ต้องยกเก้าอี้มานั่งสัมภาษณ์ตูมถ้าตูมเปลี่ยนชีวิตตูมดีแน่นอน
คือจริงๆต้องบอกว่าแจ็คขอคุยเนี่ยเหมือนกับประเด็นที่ผมอะอยากมาคุยกับมะตูมเนี่ยผมรู้สึกว่า มะตูมคิดได้จริงๆ ตั้งแต่ผมได้มีโอกาสไปถ้ำนาคาแล้วก็สัมผัสตามรายการต่างๆที่คุณหลังจากเหตุการณ์ที่สถานการณ์โควิดนะฮะที่มะตูมเจอแบบข่าวถาโถมเละไปหมดแล้วผมเชื่อว่าคนคนหนึ่งเนี่ย
อืม
ถ้าเขาเนี่ยปรับปรุงตัวแล้วแล้วอยากที่จะเริ่มใหม่เนี่ยผมเชื่อว่าเราอย่าไปตัดอนาคตคนที่เขาอยากจะเริ่มใหม่ดีๆจริงๆและผมเชื่อว่า มะตูมเนี่ยเขาพร้อมที่จะกลับมาทำงานโดยที่ ปรับเปลี่ยนในการเล่นใหม่ๆที่ไม่ได้ดูถูกคนและไม่ได้แบบที่จะเหยียดคน
อืม
ผมเชื่อว่าสังคมไทยมันเปลี่ยนไปเรื่อย
ใช่คือจริงๆสังคมไทยเดี๋ยวนี้ sensitive มากขึ้น
ๆอืม
มันไม่ใช่แค่ตูมหรอกเมื่อก่อนแจ็คสังเกตมาเมื่อก่อนเราเล่นแบบนี้ได้แต่วันนี้เราเล่นไม่ได้แล้ว
เมื่อก่อนผม เมื่อก่อนผมก็เล่นหยาบไม่ได้
ใช่ทุกคน
ผมจะเล่นบางรายการที่ที่ผู้ใหญ่ให้ผมเล่น
อ่าอ่าใช่คือทุกทุกอย่างที่เราเป็นเขาเรียกว่าเราสองคนมันเป็นสาย entertainment เราต้องการให้ทุกคนหัวเราะจากสิ่งที่เราพูด
อืม อืม ฮะ อืม ครับ
ถ้าเราพูดแล้วคนไม่หัวเราะเราก็ไม่รู้ว่าเราทำงานไม่สำเร็จเรารับเงินเข้ามาแล้วรู้สึกไม่ดี
อืม อืม
แต่ณวันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องปรับเปลี่ยนแล้ว
ครับ
มันทุกคนเราตัดสินกันที่เปลือกไม่ได้แล้ว
อืม
เราจะมาเล่นเหยียดเรื่องนั้นอะไรอย่างเงี้ยมันต้องปรับตัวเราเองยังไม่ชอบให้คนมาตัดสินเราเพียงแค่ด้านเดียวเลยแล้วเราจะไปตัดสินคนอื่นด้านเดียวก็ไม่ได้แล้วไง
อืม เพราะตอนนี้เหมือนยังกลัวคนอยู่ป่ะ
เอ่อ โห
ถึงขั้นปิดปิด ไอ จี แบบไม่ให้คนแท็กมาเลยอ่ะ กลัวคนมาด่าอยู่ใช่ไหม
คือต้องอย่าลืมว่าคนเราเวลาจมน้ำอ่ะ
อืม
สมมติมันจมน้ำไปแล้วอ่ะมันรอดตายมาจากน้ำแล้วอ่ะ
ครับ
มันไม่คิดอยากจะไปเที่ยวทะเลหรอก
อืม
มันต้องใช้เวลาคือตุ้มก็ต้องมองว่าตุ้มก็ต้องใช้เวลาในการปรับปรุงตัวเองในการพิจารณาตัวเองในในขณะนี้ซึ่งเวลาตุ้มเจอดราม่าอะไรเมื่อก่อนอ่ะมาเลยเดี๋ยวกูอธิบายเองเพื่อให้มันเป็นประเด็นยาวๆไปอีกแต่ณวันนี้เจอดราม่าอะไรปุ๊บ
อืม ครับ อืม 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 อืม
ก็แค่ปิดก่อน
ครับวันนี้ที่คนเขาดูคุณอยู่เนี่ยมันมีทั้งคนที่เกลียดคุณไม่ชอบขี้หน้าคุณเนี่ยคุณอยากจะบอกอะไรพวกเขา
ก็จริงๆตุมบอกให้คุณมาชอบตุมก็ไม่ได้มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วเราเราจะมาแบบอุ๊ยตายชอบฉันสิรักฉันหน่อยนะถ้าเป็นมะตูมคนก่อนมันก็คงกระวนกระวายกับการที่มีคนเกลียดอะ
อืม อืม อืม
แต่ณวันนี้ ตุมเชื่อว่าคุณเกลียดตุมให้ตายยังไงอะสุดท้าย เดี๋ยวสิ่งที่ เป็นอะไรที่ไม่ดีในตัวคุณอะหมายถึงว่า energy ที่คุณเกลียดเราอะเมื่อจะส่งผลให้สุขภาพจิตคุณไม่ดีเองอะ
อืมอืม
ตุมไม่ได้แช่งหรืออะไรนะแต่ตุมแค่อยากจะให้ทุกคนลองมองตุมถึงบอกว่าความเกลียดอะมันไม่สร้างสุขให้กับใครจริงๆเกลียดได้ถ้าเกลียดแล้วมันสุขคุณเกลียดตูมแล้วคุณมีความสุขหรือเปล่าถ้าคุณมีความสุขกับการที่คุณเข้ามาด่าว่าอีมะตูมเกาะดาราดังอีมะตูมกูขอให้มึงหายไปจากโลกใบนี้แล้วคุณมีความสุขตูมอนุโมทนาเลยแต่ตูมเชื่อว่ามันไม่มี
ฮะ อืม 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 ครับ
เพราะความสุขมันสร้างได้ด้วยการพูดแต่สิ่งดีๆมอบแต่สิ่งดีๆให้กันครับ
อืม คือวันนี้ก็ดีใจนะใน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 มุมแบบในมุมผมผมรู้สึกว่าผมอยากทำอะไรที่มันแปลกใหม่ในช่อง
เฮ้ยดีใจเหมือนกัน
YouTube แจ็คแฟนฉันแล้วผมก็เชื่อมั่นว่าไอ้แจ็คขอคุยเนี่ย ยอดผมไม่รู้หรอกคนดูจะเป็นยังไง เอฟ ซี ผมจะมองว่าแบบเฮ้ยมันจะมีคนดูปะวะเอาอีกคนที่เหม็นหน้าอย่างมะตูมคนเกลียดอย่างเงี้ยแต่ผมเชื่อมั่นใจว่ามะตูมแม่งคือคนที่เก่งคนหนึ่งแล้วมันเปลี่ยนตัวเองจริงๆที่ในอนาคตเราไม่รู้หรอกฮะว่ามันจะกลับไปวัวลืมตีนเหมือนเดิมหรือว่ามันหลงอะไรหรือเปล่าแต่ในมุมผมผมมองว่าวันนี้
อืม
ผมอยากให้คุณกลับมา คิดแล้วทำอะไรที่มันเปลี่ยนตัวเองได้โดยที่ไม่ต้องอึดอัดตัวเองอ่ะไม่ต้องไม่ต้องมาแหยง
ใช่ไม่ต้องเป็นไม่ต้องไม่ต้องเป็นคนอื่นเราเป็นตัวเองแบบในเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเดิม
เออ ก็เป็นคุณนั่นแหละ อืมอืม
ต้องยอมรับนะแจ็คว่าตั้งแต่ที่ตุมแบบว่าออกมาจากโรงพยาบาลแล้วเข้ามาในวงการกลับมา
ครับ เออ
มีหลายรายการติดต่อมาเยอะมากที่อยากจะเปิดใจคุยว่าผ่านตรงนั้นมาได้ยังไง
อืม เออ
แบบอย่างเงี้ยตุมปฏิเสธหมดเลยนะ
ครับ
ตุมอายเขา
อืม
จะไปพูดในสิ่งที่
ปฏิเสธรายการอื่นหมดเลย
ใช่ครับ
มาเอารายการฟรี
ใช่ <laughs> แต่ที่แจ็คได้ตูมมานั่งในวันนี้ตูมไม่ได้บอกว่าตูมอะสูงส่งมากเลยนะถึงแบบให้เกียรติไม่ใช่นะ
อืม
แต่ตูมมีความรู้สึกว่าต้นไม้เวลามันโดนตัดอะ
ครับ
ถ้ารากมันยังแข็งแรงอะ
อืม
มันยังโตได้นะ
อืม
วันนี้ตูมโดนตัดไปแล้วคนเก่ามันไม่ดีอะไรที่มันไม่ดีมันตัดทิ้งไปแล้ว
อืม
ตูมยังมีรากอยู่นะตูมคิดว่าตูมยังกลับมา
ครับ
ตูมคิดว่ายังคงมีคนที่ยังเปิดใจและยังยอมรับในความคิดของตูมและยังฟังตูมอยู่
อืม
ซึ่ง นี่ก็เป็นฉากใหม่ที่ตูมเห็นแจ็คเหมือนกันเพราะตูมไม่เคยเห็นแจ็คมานั่งใส่สูทนั่งคุยกันเป็นเรื่องเป็นราว
อืม
ปกติเราแบบคุยสัมมาเลเทเมาเลเทอะแต่วันนี้คือแจ็คมาในเวอร์ชั่นที่แบบจริงจังอะสิ่งที่เราชอบก็คือแจ็คก็อยากที่จะเป็นต้นไม้ที่เติบโตอีกต้นหนึ่งเหมือนกันรายการนี้จะทำให้แจ็คมีคนมองแจ็คในอีกมุมที่ไม่มีใครเคยเห็นเหมือนกัน
อืม ผมเชื่อว่าการคุยเป็นอะไรที่ดี แล้วก็ หลังจากเนี้ย ผมเชื่อว่ามะตูมอ่ะจะไม่กลับไปไปไปเป็นอย่างนั้นแน่นอนในในในมุมที่ผ่านมรสุมแบบเฮี้ยๆร้ายๆมาหมดแล้วอ่ะ
เฮีย
เฮี้ยมากเฮี้ยมาก
จริงๆนะเธอเธอแจ็คมันยังไม่เคยตกไงแจ็คยังไม่เคย
ไม่ผมผมมีผมมี
มันเคยมีไหม
มีบางอันที่แบบว่า แต่ผมโดนโดนในสิ่งที่เป็นบทที่ที่ที่ไม่ใช่ผม
แจ็คเคย
YouTube เนี่ยคือเป็นผม อืม
เพราะฉะนั้นอะเราเป็นกำลังใจให้แจ็คนะเว้ยเราเชื่อว่าแจ็คทำรายการนี้ได้ดีแน่เราเชื่อ
มึงว่าจะมีมึงว่าจะมีแขกคุยกับกูอีกไหม หรือหรือให้คุย
หลังจากเทปกูไป หลังจากเทปกูไปกูว่ามีนะกูว่ามีนะเพียงแค่มึงแค่มึงแค่เป็นตัวมึงอะความน่ารักของมึงนะเว้ยมึงเป็นคนน่ารักมากนะเว้ยจริงๆกูต้องขอบคุณจริงๆกูต้องขอบคุณมึงนะ
<laughs> มีใช่ไหมอืม ครับ โอ้ยผมต้องขอบคุณคุณสิ
มึงกูต้องขอบจริงๆแต่แจ็คเป็นคน
คือ
แรกๆเลยนะที่เตือนสติเรา
อืม
แจ็คไม่รู้ตัวไง แจ็คเป็นคนแรกๆที่ฝากมาบอกพี่หอมว่ามะตูมมาเดี๋ยวนี้มันเป็นไรไม่รู้พี่ฝากดูมันหน่อยนะมัน เฮ้ยคำพูดเหล่านี้เมื่อก่อนเราไม่เคยคิดเลย ฝากบอกกิฟฝากบอกแต่แจ็คไม่เคยคุยกับเราตรงๆเลยนะเว้ยไม่เคยเลยใช่ไงเพราะแจ็คจะบอกว่ามะตูมแม่งเปลี่ยนไปแล้วมันลืมแล้ว
ผมไม่กล้าผมไม่กล้า อืม
แจ็ครู้ป่ะมันมีมูลค่ามากเลยนะคำพูดเหล่านั้นของแจ็คในวันนั้นนะมันทำให้มะตูมมาคิดได้ในวันนี้และเลยเลือกที่
ตอนนี้เรากำลังเป็นมะตูมอยู่เพราะเราก็ลืมตัว <laughs> พูดเล่นครับคุณผู้ชมขอโทษครับ
ไม่จริงๆนะตุ้ม
<laughs> เห็นเครียดมาเยอะแล้วไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ไม่แต่ตุ้มมองว่าแจ็คต่อให้แจ็คลืมยังไงอ่ะแจ็คก็จะเอาอะไรดีๆจากชีวิตแจ็คมาทำให้ตัวแจ็คไม่วันตกอ่ะ
จริงๆอ่ะผมมาชอบคุณหลังจากที่แบบเหตุการณ์ดราม่ามันผ่านไปอ่ะผมเชื่อว่า ตูมก็อยากจะเป็น คนคนหนึ่งที่อยากจะทำงานอ่ะอยากจะเลี้ยง่พ่อแม่อยากจะเลี้ยง
ใช
คนที่เป็นแบบเพื่อนหรือแบบ
อืม
อยากจะอยู่ในสังคมที่มันดีขึ้นกว่าเดิมที่ไม่ใช่แบบว่าใช้เงินฟาดแล้วก็ไม่ใช่แบบอะไรอย่างเงี้ยผมเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะเป็นอะไรที่ที่แบบยังคิดไม่ได้แล้ววันนี้ได้คุยกับมะตูมเนี่ยผมบอกเลยว่าโอ้โหเป็นอะไรที่โคตรดีใจนะที่คุยกับทีมงานแบบว่าเฮ้ย
ถูกต้อง
เฮ้ยมะตูมยอมคุยแบบแม่งกูตื่นเต้นมากแล้วกูก็แบบซื้อเก้าอี้สีส้มมาเดี๋ยวนั้นเลยแล้วกูก็แบบเพราะกูรู้สึกว่ากูชอบสีส้มอ่ะแล้วก็เลยรู้สึกแบบเออวันนี้ดีใจมากๆแล้วก็
น่ารักมาก
เอฟ ซี ก็อย่าลืมให้กำลังใจมะตูมด้วยใครที่โกรธมะตูมอยู่หรือเหม็นหน้าอยู่ผมก็อยากจะแบบให้เขาเนี่ยมองว่าเอ้ยนี่คือการแบบการเปลี่ยนแปลงของเขาจริงๆแต่ถามว่าเรายังไม่ต้องไปเชื่อใจเขาหรอกเพราะว่า
ทุกอย่างอยู่ที่การกระทำทุกอย่างอยู่ที่การกระทำ
มัน เออหลัง ดูดูไปดูไปยาวๆตัวผมเองผมไม่ใช่เป็นคนดีนะแต่ผมก็มองแค่ว่าทุกอย่างอ่ะพอได้คุยอ่ะแล้วก็ได้สติปุ๊บอ่ะ มันก็จะดีขึ้นก็วันนี้ขอบคุณนะฮะดีเจมะตูม
ขอบคุณแจ็คครับ
ผู้ที่น่ารักนะครับแล้วก็ เปลี่ยนแปลงตัวเองนะฮะผมเชื่อว่าประสบการณ์หลายๆคนเนี่ยอาจจะมีแบบว่าเยอะแยะมากมายเพียงแค่คุณมีสติและคิดนะครับผมผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยก็อยากจะทำมาหากินแหละแล้วก็อยากจะแบบดูแลพ่อแม่หรือว่าอยากจะทำอะไรที่มันแบบ
อืม
แบบอยากทำอะที่ผ่านมาแต่เพียงแต่แค่ว่าเขาเคยมีความผิดก็อยากจะให้
อืม
เอฟ ซี ทุกคนนะครับที่ดูก็ให้กำลังใจมะตูมนะฮะแล้วก็
ครับ
รวมรวมถึงผมเองนะครับก็อยากจะให้ทุกคนติดตามนะครับแจ็คขอคุยนะครับผมทางช่อง YouTube นะครับแจ็คแฟนฉันนี่เพิ่งเริ่มนะฮะแล้วก็
อืม
เชื่อว่าวันนี้อาจจะเป็นอะไรที่แปลกใหม่นะครับของผมแล้วผมก็รู้สึกว่าผมก็จะทำให้มันดีขึ้นแล้วก็ต้องเป็นคนดีด้วยไม่ใช่ว่าแบบมาปลอมแบบนี้นะฮะ
ไม่แต่จริงๆมันก็คือแจ็คแรกเรารู้ว่าสูตรอาจจะไม่ใช่แจ็คแต่ว่าจริงๆแล้วลึกๆข้างในมันคือ
เออ ร้อนชิบหายเลยนะ
<laughs> ลึกๆมันคือแจ็คแหละเป็นกำลังใจให้นะเฮ้ยมึงกูเห็นความตั้งใจของมึงมากเลยนะกูรู้ว่ามึงตั้งใจมากกับอันนี้นะกูรู้นะ
ใช่ ครับ อืม แต่แต่ฉากปิดอ่ะมันต้องเป็นแบบว่าผมต้องขอบคุณแล้วก็คุณก็ออกไปแล้วผมเก็บเก้าอี้
อ๋อ จริงเหรออย่างนี้เลยเหรอ
<laughs> จริง จริงเป็นอย่างนี้เลยโอเค
อ่ะงั้นเดี๋ยวขออนุญาต
ได้ครับลาก่อนขอบคุณมาก
ขอบคุณมาก
เทปต่อไปเนี่ยนะครับแจ็คขอคุยเนี่ยอยากให้ผมเนี่ยคุยกับใครนะฮะก็พิมพ์ในคอมเมนต์กันมาเยอะนะครับก็ผมก็จะพยายามจะทำอะไรคอนเทนต์ที่แบบคือต้องบอกเลยว่าก็เป็นในรูปแบบใหม่นะครับในช่องแจ็คแฟนฉันนะครับก็ YouTube นะฮะก็อย่าลืมไปกดนะครับติดตามนะครับขอความเมตตานะฮะตอนนี้เก้าอี้นะครับแจ็คขอคุยนะฮะได้คุยกับดีเจมะตูมผมก็เชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะได้ประสบการณ์ใหม่ๆแล้วก็ได้บทเรียนที่แบบเราเคยทำอะไรแย่ๆมาเนี่ยเราอาจจะปรับปรุงตัวให้มันดีขึ้นนะฮะทุกคนไม่มีใครที่ perfect หมดนะฮะแล้วก็อยากให้ผมเนี่ยไปคุยกับใครแจ็คขอคุยกับใครก็พิมพ์มาด้านล่างนะครับคอมเมนต์มาเยอะๆนะครับผมฝากด้วยนะครับรายการแจ็คขอคุยครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ครับ อ่า <laughs> โอ้ยเหี้ย